ใน World Maker นะครับผมมีเรื่องเด่นในช่วงเวลานี้ที่เราควรต้องรู้นะครับผมก็คือบิลเกตนะครับนวัตกรรมเท่านั้นที่จะช่วยมนุษย์โลกเรื่องโลกร้อนได้นะครับผมคำตอบก็คือมันอาจจะช่วยได้นะครับผมหรือมันอาจจะช่วยไม่ได้แล้วนะครับณเวลานี้เราก็ตอบไม่ได้นะฮะ ทิมคุกนะมองการเขียนโค้ดเป็นทักษะสำคัญในอนาคตที่เด็กต้องเรียนรู้ไว้ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษานะครับอันนี้สำคัญนะครับผม logic การเขียนโค้ด อีลอนมัสก์ขอโทษด้วยนะฮะพอดีปากแตกนะฮะ อีลอนมัสก์กล่าวว่าในท้ายที่สุดหุ่นยนต์ออปติมัสของเทสลา <coughs> จะมีราคาถูกกว่ารถยนต์เสียอีก หลายคนคงจะไม่เคยเห็นนะครับหุ่นยนต์ออปติมัสของเทสลา เราจะไปดูหุ่นยนต์ออปติมัสของเทสลากันนะครับหน้าตาเป็นยังไง ซึ่งผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าหน้าตามันเป็นยังไง เทสลาเปิดตัวออปติมัส ขออนุญาตนะครับ ดึงจากบล็อกวันมานะฮะ ก็คือไอ้หุ่นยนต์หน้าตางอบๆอย่างเงี้ยนะครับผม ราคา 20,000 ดอลลาร์นะฮะ เราจะไปดู หน้าตา
Welcome to Tesla AI Day 2022. I do want to set some expectations with respect.
มันต่างอะไรกับอาซิโมวัน มันอาจจะต่างก็ได้นะ ว่ากันไป แล้วก็ว่ากันไม่ได้ โอเคต่อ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  เดี๋ยวนะ Facebook หายไปไหนแล้วเนี่ย โอเค บิลเกตกล่าวเสริมว่าการลดโลกร้อนโดยการบอกคนให้ลดการกินเนื้อสัตว์หรืออย่าสร้างบ้านหรูๆเกินตัวนั้นเป็นเรื่องที่ยากเกินไป ถูกต้องนะครับ มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่จะมีคนพูดอย่างนั้นนะครับผม ทิมคุกกล่าวเสริมว่า Apple ยังหลีกเลี่ยงการใช้คำว่า Metaverse เพราะคนทั่วไปยังไม่เข้าใจจริงๆว่ามันคืออะไร จริงๆก็ใช่นะฮะ แต่ทางมาร์คซักเกอร์เบิร์กนั้นจะถึงตอนนี้เขากำลังทุ่มเวลาและสมองให้กับการสร้าง Metaverse ขึ้นมา ซึ่งดูเหมือนว่าเป็นมหาเศรษฐีที่รุ่งเรืองใน Metaverse มากที่สุดแล้วในตอนนี้ World Maker ขอบคุณ World Maker มากนะครับผม ซึ่ง ผมจะอัปเดตให้นิดนึงนะครับผมในส่วนของ Metaverse ของ Mark Zuckerberg คุงนะฮะ ผมอยากจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่ถ้าใครส่งสารถึง Mark Zuckerberg ได้นะจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่บัดซบงงงั่งโบเป็นตะไลมากนะครับผม คือ คุณต้องเข้าใจก่อนนะครับผมว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันควรจะไม่ใช่แบบนั้นนะฮะแต่ไม่เป็นไร เราดึงของ CNBC มานะครับผม
เพื่อความปลอดภัยและการคงไว้ซึ่งมาตรการของรัฐที่ถูกต้องนะครับ
อันนี้หนังเรื่อง 100นะฮะ
ขอต้อนรับทุกท่านในรูปแบบของ Social Distancing
Zuckerberg's Meta launching a virtual reality game, Horizon
เราจะเอาส่วนหนึ่งของรูปนะครับผมที่เป็นรูปแบบ
La
simple and ugly นะครับผมกราฟิกนะ ซึ่งถามว่า ถ้าเราจะสร้างแบบนี้ขึ้นมาในส่วนของการที่ มนุษย์คนหนึ่งสร้างขึ้นมา ผมต้องบอกนะครับ เป็นเรื่องยากนะ ใช้คำนี้เป็นเรื่องยากนะครับผม เพราะว่าผม จับต้อง 3D กราฟิกนะครับผมมาสักระยะหนึ่งนะครับผมก็เลยบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่คนคนหนึ่งจะสรรสร้างนะครับผมออกมาได้โดยใช้ระบบ AI นะครับผมในการสร้างอัลกอริทึมขึ้นมานะครับผมซึ่งถือว่าเป็นระดับที่ยอมรับได้นะครับผมอย่างเพราะมันสร้างขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับ แต่ถ้าเป็น Metaverse ที่หลายๆคนคิดกันนะผมอย่าง Ready Player One หรืออันอื่นนู่นนี่นั่นนะครับต้องขอบอกเลยว่าแม่งเคี้ยมากนะครับผมต้องใช้คำนี้โอเคครับประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมต่อเนื่องนิดนึงนะครับผมของคุณพิชัยจวรานะครับผมที่เป็นอัปเดตมองเงินบาทไปจนถึง45 บาทต่อ1ดอลลาร์นะครับผมจะเร็วกว่าที่คิดไว้แต่พูดชัดเจนว่าเขาบอกว่าไม่ได้ขอบอกไทม์ไลน์นะและกล่าวว่าดอลลาร์แข็งเป็นเรื่องถาวรและเศรษฐกิจโลกจะดีเงินจะสะพัดทั่วโลกพวกเราเห็นอะไรจากข้อความล่าสุดของคุณพิชัยนะครับผม สิ่งนี้เนี่ย ถ้าเรามองจาก World Maker นะครับผมก็เป็นประโยชน์นะครับผมที่ต่อยอดนะว่ามันคือประโยชน์ไปสู่ศีลธรรมแห่งการเงินโลกอยู่เช่นกันนะครับผม สิ่งที่คุณพิชัยจวราพูดนะครับผมก็คือ การแข่งค่าของดอลลาร์เนี่ยคือเรื่องถาวรและเป็นเรื่องที่เราต้องมองกันยาวๆนะครับผมและ45 บาทต่อ1ดอลลาร์นี่จะมาถึงแน่นอนนะดังนั้นพวกเราควรจับตาเอาไว้ให้ดีอย่างที่คุณพิชัยบอกว่าเรื่องเหนือความคาดหมายเกิดขึ้นได้เสมอถ้ามองแค่ปัจจัยที่เห็น ก็ไม่อาจเห็นความเป็นจริงทั้งหมดของโลกได้ควอนตัมหรือเรื่องพื้นฐานเล็กๆนั้นอาจจะง่ายไม่ซับซ้อนแต่ที่น่าแปลกใจคือมันแทบจะไม่มีเหตุผลปกติทั่วไปมาอธิบายเลย ก็สิ่งที่คุณพิชัยกล่าวนะครับผมต้องบอกก่อนว่าคุณพิชัยเคยกล่าวตอนเดือนมิถุนายนนะครับผมว่า ดอลลาร์จะถึง35บาทนะครับผมซึ่งมองแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะชัดอยู่นะครับผมแล้วปัจจุบันนี้ อเมริกาก็พยายามทำทุกอย่างนะครับผมให้ทุกคนนั้นต้องถือดอลลาร์นะครับผมก็อาจจะเป็นเรื่องที่ระยำตำบอนที่สุดเท่าที่เคยเกิดมาในโลกใบนี้นะครับผมเพราะว่า ถ้ามันยังเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆการวนลูปกลับมาเหมือนเดิมก็คือช่วงเวลาของดอลลาร์ ก็เป็น World Bank เหมือนเดิมนะครับผมนอกเสียจากว่าจะเกิดเหตุการณ์ล้างไพ่นะครับผมที่เป็นล้างไพ่ขนาดใหญ่ อันนี้ก็เป็นอันนึงที่ผมมองแตกต่างจาก คุณพิชัยนะครับผมแต่สิ่งที่เงินบาทมากขึ้นเนี่ย ผมค่อนข้างคาดว่าน่าจะขึ้นถึง40ในช่วงเวลา คิดว่าเดือน11น่าจะขึ้นถึง40นะครับผมแล้วก็ เดือน12อาจจะไปถึง45บาทได้นะครับผมภายในระยะเวลาปีนี้แหละครับผมไม่คิดว่าอยู่ไกลนะครับผมค่อนข้างมั่นใจนะ แต่ก็แน่นอนอ่ะอย่าใช้ความมั่นใจของผมเป็นตัวตั้งนะครับผมเพราะว่า ถึงผมจะมั่นใจขนาดไหนผมก็ไม่เคยเสี่ยงอะไรที่แบบว่าเกินตัวผมเองนะฮะ นั่นแหละเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งของผมนะในช่องของผมนะผมไม่ค่อยชอบเสี่ยงจนเกินตัวของผมแต่ถ้าผมชอบเสี่ยงเกินตัวผมรวยกว่านี้อีกนะครับผม โอเคครับประมาณนี้คร่าวๆครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ